ดีค่ะมื้อนี้สิมาเยี่ยมบ้านของอาเนาะ มีหมาเฮาอยู่นี่ละหมาเพิ่นละ นี่ก็อีแพนด้า นี่ก็คือรถเพิ่นเนาะ รถของอา เดี๋ยวสิพามึงแพนด้าแพนด้าอ่ะมันเป็นแม่ลูกอ่อนบ่
บ่มันกำลังท้อง
เอา แพนด้าแพนด้า อาหมาแพนด้า อีแค่รีบไปจ้ะล่ะ
แค่รีบไปตัดไม้น้ำเขาอยู่พุ่น
เออใครอยู่สัน
จะไปหยัง
มาถ่ายคลิป <laughs>
โอ้ยบ่กล้าย่างบ่เนาะ
เอ อมาถ่ายคลิปมาเยี่ยมบ้านอังอาเนาะนี่ก็คือบ้านของอา
หกคือหยังนี่
โอ้ยบ่เกี่ยวหรอก
ยังบ่ทันได้เมียนอยู่
เกี่ยวกับหกดอกพี่น้องเอ้ยมันนั่นยากเวียกเพิ่นเวียกหลายเด้ เอาติดผ้าละตัวนี้ ติดแต่ด้านนอกบ่อา
ปิดแต่ในห้อง
โอ้ด้านในติดแล้ว
บ่ บ่ทันได้ปิด
ใครอยู่มันสูงมันเย็นเนาะ
บ่มันเย็นดอกมันก็ร้อนสังกะสีนั่นล่ะยาย
บ่ข่อยว่ามันเย็นอยู่เด่นเข้ามามันเป็นเย็นๆอยู่ ขนาดหน้าต่างมันน้อยมันยังเย็นเนาะ
หน้าต่างมันบ่สมดุลกันบ่มีเงินซื้อหน้าต่าง
อือ ถ้าหลังใหญ่ผัดใส่หน้าต่างน้อยมันก็ธรรมดาละ
บ่คันมันเฮ็ดห้องคันห้องบ่น้อยมันก็ดีแล้ว
อันนี้ก็คือ หลานน้อยนอนอู ไปทางไหนแล้วผู้หนึ่ง
ไปโรงเรียนแล้ว
นี่อาเพิ่นก็เล่นเฟซเล่นไลน์เนาะ หันหน้ามาหาท่านผู้ชมได้ไหมล่ะ
โอ้ยยายหันไป
ให้เบิ่งแต่ทางหลังว่านี่แหม
เอายังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่
ห่วย
ยังบ่ทันได้ล้างหน้า ยังบ่ทันได้ล้างหน้า
<laughs>
ให้ล้างหน้าก่อน ยังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่อายหน้าหน้าดำโพ
พุ่นบ้านหลังใหม่เพิ่น
ทาตั้งแต่เย็น
พูนละ บ่กล้าไปย่านอีแคลี่
ไปตัดไหมเขานอนเฝ้าบ้านหลังนั้นอยู่
อืม
เป็นนั่น
บ้านหลังนั้นมันสมดุลกันอยู่หน้าต่าง แล้วล่ะบ่หั่นอา
บ่เหลือแต่ตกแต่งภายใน
เออใครอยู่ดอก
อันสิตกแต่งภายในเทื่อใดก็ทั้งมีสมอยลงก็เลยบ่ได้
อืม
ตกแต่งภายในจักเทื่อ
ธรรมดาละการเจ็บการเป็นมีไผอยากเป็นดอก แต่ว่ามันเป็นแล้วก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันฮอดวางฮอดคาวมัน มันบ่เจ็บบ่เป็นก็บ่หล่นคือเพิ่นว่ามันก็อังโลกอังประเทศ <laughs> ก็มีหล่น นั่นก็เพิ่
โอ้ยแพนด้าน้องสิตื่น
น
เศร้าเฮาได้แล้วน้องสิตื่นยังว่าห่วย
อัน ข่อยกับพ่อใหญ่มาอยู่นำนี่ก็
เอา
ได้อัน
เรามาอยู่แต่โดนแล้วบ่
ระวังคือกันละข่อยก็ได้
เรามาอยู่แต่โดนไป
มาได้ พออาทิตย์แล้วบ่
อืม
แล้วก็83แล้วเนาะ กินข้าวก็บ่อยากได้แล้วกินได้แต่ขนมกับกาแฟ
ห่วยกาแฟยายดิ่งไปได้
เอาโอวัลตินโอ้ยโอวัลตินให้กินบ่กินฮากออก
เอา
กินข้าวก็ฮากออก เนี่ยเรากินได้คือกาแฟ
เอา เอา
อยู่บ้านเราก็กินกาแฟกับอัน ขนมกับอันนี้
มันว่าอีกล่ะ
นี่เฮ็ดอัน เอาป้อนข้าวฮากออก คำเดียวนึง ฮากออกบ่กินซ้ำ
เอา
ก็ย่าดอกเรากินขนมแล้วสองก้อนมื้อเช้านี่ก็ขนมกับกาแฟเรากิน
เอาอันนั้นอาหารเสริมมาให้เรากิน
เราบ่กินเรามีแต่ฮากเราเสลดหลาย
อาหารเสริมแหม มันคือกันแล้วก็เฮาส่งคือกันแล้วกับกาแฟนี่
เรา เสลดหลายเราขากไปขี่กระเทยอยู่หั่นน่ะเอาอันนั่นไว้ให้เราทมใส่
อืมเรานอนอยู่ไสนี่
เดี๋ยว อยู่เฮือนข่อยนั่นแหละ
เอาเราบ่ได้อยู่บ่ได้พาเรามาอยู่บ้าน
สวัสดีค่ะนี่อันนี้ก็อาเนาะ พูนบ้านอาหลังพุ่นแต่เพิ่นมาอยู่อันหลังของอาอีกผู้หนึงเนาะ ผู้นี้ผู้เป็นอันผู้น้องอาอีกผู้หนึง
จะไปยังเนี่ย
มาถ่ายคลิป
โอ้โห มาถ่ายคลิปไปเป็นคนต่อให้
<laughs> ฮะ
ไปเป็นคนต่อให้
เราเฮ็ดเอง
พ่อใหญ่ไล่
เอาไปอะไร
ข่อยเฮ็ดบ่เป็นแล้วพ่อใหญ่วิไลแหละพ่อใหญ่คนใจเศร้าทุ่งนี่เฮ็ดให้ ข่อยมาเป็นคนไทย
เป็นคนไทยซื้อ
จ้าเป็นคนไทยทำ
อันย่างตั้งเสียงเก่าเสมอนี่นะ
โอ้ยสิไปไสไปไกลบ่ได้พ่อใหญ่กับงัว ต้องกลับไปเบิ่งพ่อใหญ่ย่านเราไปทุทีบย่านเราตกสระ
พ่อใหญ่กับงัว เอ้าเราบ่รู้จักปานนั้นบ่
เงินแห่งอยู่ใกล้สระ ฮะ
เราบ่รู้จักปานนั้นติ
เราตาบ่เห็นหุ่ง
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ก็ยังว่าโดดคุบพ่อใหญ่ไล่ว่าแม่นอัน พ่อใหญ่ปีนหน้าต่าง
เอา
เพิ่นสิไปเปิดอันผ้าว่ามันฮ้อนข่อยไปนอนหลับๆมื่นตาขึ้นกำลังเอาขาขึ้นนะอ่ะก็โดดจ้องขาไว้
กำลังสิถีบ
<laughs> เจ้าสิไปไสพ่อใหญ่ <laughs> มันหัวว่าซั่นเอ้า เจ้าสิไปไสบ่แม่นห้องน้ำได้อันนั้นน่ะ <laughs> หัวแล้วมันพ่อใหญ่ไล่หัวกัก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 ว่าเมียเป็นบ้านอนเบี้ยนอนเดี๋ยวคนละว่างพ่อใหญ่นอนหลับเผลอหลับคราวเดียวจังได๋ว่าสิปีนหน้าต่างซะดอกนะ
บ่ให้เราอยู่ในห้อง
ก็อยู่ในห้องนั่นล่ะนะเราปวดเหี่ยวเราหาห้องน้ำบ่เห็นเราบ่เห็นหุ่งนะ
อ๋อ อ่า
เราสิไปค้ำฝาเฮือนค้ำหม่องหันค้ำหม่องนี่แล้วเราสิเหี่ยวหั่นน่ะ ข้อยก็เข้าใจว่าพ่อข่อยเนาะกำลังสิปีนหน้าต่างข้อยกระโดดคุบขาไว้ดึงขาไว้ <laughs> ข่อยกำลังสิหลับๆเนาะข่อยยังระวังเราอยู่ ก็เลยว่า โอ้คนสร้างเฮือนหลายเนาะเดี๋ยวเนาะ ย่านหมาอันหมาอีเคลี่ อัน
แพรรี่
บ่พาเข้าไปในหรอกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าทางในมันก็ บ่ได้เก็บได้เมียน
ฮ้อน โอ้เก็บบ่ทันดอกข้อย ใจสิขาดครึ่งครึ่งครึ่ง
โอ้ยแต่ย่างไก่มันอันแข็งแรงเถอะอาเอ้ย
ว้าย แม่มันถูก็พอได้แล้วจักเทื่อแล้วมันสาออกมากองไว้คือเก่า
เด็กน้อยเนาะมีเด็กน้อยก็จังซั่น
ปัด ว่าแต่ปัดไปปุ๊บหันหลังให้แล้วจักสิ่งหยังจักรถจักหยังแล่น
เอาไปเอามาอยู่มันจอดได้เต็มนี่บ่มีหม้องย่าง
วุ่น
บ่ว่าแล้วเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยหลายมันก็จังซั่นแหละแต่บ่มีเด็กน้อยก็ยังหก ข่อยสิมีเด็กน้อยใส่ข่อยยังหก ไปเบิ่งในอ้อมเฮือนข่อยมีแต่ป่าหญ้า <laughs> คันสิเอาออกก็ย้านงัวบ่มีหญ้ากิน ปล่อยมันหกโลดซะดอก
เอามาเล่ากันหน่อยว่าติเดี๋ยวนี้
บ่ล่ามข้างนอกบ่ได้
เอาอันนั้นจ้างคนเกี่ยวหญ้าไปให้บ่
งัวมัน บ่เหลวเขาซื้อเฟืองมาตัว เขาซื้อเฟืองรถ
บ่ได้อันนั้นบ่บ่ได้เอาอันหญ้าสู่มันกินนำบ่
พ่วง รถพ่วงมาส่ง บ่ข่อยยากนำพ่อข่อยข่อยบ่ทันได้เกี่ยวเดี๋ยวนี้
เขาคือว่าบักอันนั้นมันเอาเป็นตันบ่ฮู้สิ
จักแล้ว
อันเขาซื้อเฟืองมาแต่พิจิตร รถพ่วงหนึ่งหรือ
โอ้ที่เขาเอาอัน
พ่วงหนึ่งหรือสอง หรือ
ลงมาอันให้
พ่วงหนึ่งน่ะมาส่งมื้อใดว่างใดนี่เด้อล่ะ
อืม
เต็มโกดังสองโกดัง ให้กินเฟืองไปซะก่อนข่อยยากนำพ่อข่อยอยู่ หญ้าก็มีอยู่อ้อมแอ้มมันนั่นก็
หญ้าโปนอยู่ติ
ย้านเราอันออกมาย่างนะ เราก็บ่ออกมาดอกแต่ว่าย้าน เชื่อเราอันหาห้องน้ำบ่เห็นเนาะ
ย้านไว้
ปะแนงหลังบ้านก็เป็นสาหั่นนะ
คือว่าไปยื่นของรัฐนี่เฮ็ดตาโลด
บ่เราเฒ่าแล้ว เรา83แล้ว สิเฮ็ดอิหยัง
อาน้อยเราก็เฮ็ดเด้ว่าเราก็แจ้งดีเด้
83แล้วเราเฒ่าแล้วเรากินข้าวบ่อยากได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืมไปพาตื่มมันได้เก็บตื่มแล้วเด้
ไปแฮ่งสิยาก
เอาสิยากกว่านี้เด้
ก็มันไปตามอายุขัยนั่นล่ะ อายุหลายมากก็
แม่เราก็ได้ใส่แว่นเอาเด้
สังขารเรา ย่าเราก็บ่ทันฮอดส่ำพ่อข้อยเนาะพ่อข้อยเลาก็83แล้ว
แม่ข้อยก็80กว่า ยายเฒ่า เออ
อันนี้บ่เป็นพศเกิดเราเด้นี่มาตั้งเอาใหม่ซื่อเด้นี่
มาตั้งเอาใหม่เด้นี่
บ่
เราได้8น่าจะอยู่ที่84ได้ยินน้องเพิ่นเว้า
84มาถ่ายคลิปจ้า จ้า ฮะ อะไรจ้ะ
ไล่คลิปมันหนีอยู่ไล่คลิป
โอ้ยบ่ไล่หนีละ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป บ้านเพิ่นก็ปลูกอยู่ทุ่งนาคือกันล่ะเพิ่นมาอยู่โซนเดียวกันกับ ยายแก้ว Family เนาะ มาอยู่โซนเดียวกันเบิดนี่ บ้าน10หลังคาเรือน อยู่นอกบ้านนอกทุ่ง10 หลังคาเรือน
ทั้งไหนกับพี่น้องฮอดพูนเด้
จ้ะ
ทั้งพี่กับพี่น้องจากทั้งพี่กับน้องพูนเด้
จ้ะ พุ่นละ แถบนี้ฟังทั้งนั้นก็คือ
มีแต่พี่แต่น้องเหรอ
พี่น้อง ญาติของเพิ่นเนาะฟังทั้งนี้ก็ญาติ ฟังทั้งหนึ่ง ฟังทั้งนี้เป็นญาติของวงสุนาฟังทั้งนั้น จักแม่นนามสกุลเพิ่นว่าหยังบ่รู้เนาะทางนั้น เพิ่นสิเป็นโซนไผโซนมันเนาะ บ่ได้ซับกัน
แต่พ่อแม่แบ่งให้
เอามา 10 นาทีแล้วตัวนี้เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย